ต่อกันที่กรุงเทพนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ที่งานนะครับที่มีการจัดนะครับเรื่องของของเล่นนะครับผมที่สะพานพระราม 8 ครับปรากฏเมื่อวานนี้เครื่องเล่นปลาหมึกยักษ์เนี่ยนะฮะปรากฏฮะมันถล่มลงมาแล้วมันก็เลยมีผู้บาดเจ็บวันนี้กทมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปตรวจสอบนะครับคุณผู้ชมครับมีคำสั่งปิดเครื่องเล่นไม่ใช่แค่เครื่องเล่นปลาหมึกครับทางด้านของผู้จัดงานก็เลยต้องถอนเครื่องเล่นอีก1ชิ้นออกไปด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเราไปย้อนดูเหตุการณ์เมื่อวานนี้ก่อนครับ
ว้าย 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 แรงมาก
นี่เป็นคลิปช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุเครื่องเล่นปลาหมึกยักษ์นะครับล่วงกลางงาน Siam Canival fun fair 2023 ซึ่งจัดขึ้นที่ใต้สะพานพระราม 8 ครับความคืบหน้าวันนี้ครับท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับคุณวิษณุทรัพย์สมพลพร้อมด้วยผู้อำนวยการเขตบางพลัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเครื่องเล่นทั้งหมด 11 ชิ้นครับที่ติดตั้งอยู่ภายในพื้นที่จัดงานเบื้องต้นเอาเครื่องเล่นเจ้าปัญหาก่อนคือเครื่องเล่นปลาหมึกยักษ์พบว่าคานที่มันเชื่อมแขนของเครื่องเล่นเนี่ยลักษณะเป็นที่นั่ง4ตัวเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เกิดหลุดครับเนื่องจากว่ามันไม่มีน็อตยึดแต่เป็นการเชื่อมแทนทำให้ไม่มีความมั่นคงแข็งแรงเพียงพอที่มันจะรับน้ำหนักแรงเหวี่ยงได้แต่ว่าหลังจากนี้นะครับก็จะต้องให้ทางสภาวิศวกรเนี่ยลงพื้นที่มาตรวจสอบเรื่องของโครงสร้างแล้วก็กลไกอีกครั้งเนื่องจากพบว่าเครื่องเล่นปลาหมึกยักษ์เนี่ยยังมีร่องรอยการเชื่อมอีกบางจุดที่ไม่สอดคล้องกับหลักวิศวกรรมนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการตรวจสอบเครื่องเล่นตัวอื่นด้วยครับนั่นก็คือเครื่องเล่นที่ชื่อว่าผึ้งบิน
อ้าว ค่ะ
ซึ่งมันเป็นลักษณะคือมันจะเป็นเครื่องเล่นเหวี่ยงเหมือนกันนะคุณผู้ชมคุณกุ๊ก
อืม ค่ะ
พอตรวจสอบเบื้องต้นมันมี 2-3 จุดที่เข้าข่ายสุ่มเสี่ยงครับว่าอาจจะทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยเราไปฟังเสียงของท่านรองผู้ว่ากทมนะครับคุณวิษณุทรัพย์สมพลครับ
อ๋อ
เขาเรียกตัวยึดอ่ะหลุดไอ้สลักหลุดออกมานะหลุดออกไปทำให้แขนมันแกว่งออกมาไอ้ตัวถ้าดูโครงข้างหลังเนี่ยก็จะหลุดคือหลุดอ่ะคือจากตัวน็อตที่ยึดมันหลุดสลักหลุดมันควรจะมีตัว นัทโบไว้ยึดไว้อันนี้ตัวไอ้ที่หลุดไปอ่ะน็อตโบไม่มีแต่ว่าจะเชื่อมแทน คือเหมือนกับถ้าเรานึกภาพออกนะมันมีเพจมันมีน็อตไอ้น็อตไว้ยึดอยู่ใช่ไหมครับตัวโบยึดเนี่ยแต่ไอ้ท่อนที่หลุดไปอ่ะโบไม่มีแต่ว่าเขาใช้เพจเป็นเชื่อมเหล็กแทน
แสดงว่าไอ้เครื่องตัวเนี้ยมันเคยชำรุดและมีการซ่อมแซมผมพูดถูกไหม
ใช่เขาจะไอ้ตำแหน่งนี้
ไอ้ตำแหน่งเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ฟังแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจนะคะคุณต่วยน็อตไม่มีใช้การเชื่อมเนี่ยโอ้โหมันก็คงทนรับแรงเหวี่ยงไม่ไหวล่าสุดนางสาวอาริยาเพ็งประเสริฐค่ะผู้อำนวยการเขตบางพลัดออกมายืนยันนะคะพูดถึงเรื่องการขออนุญาตการใช้พื้นที่เพื่อจัดสวนสนุกกลางแจ้งใต้สะพานพระราม
ครับ
8 บอกว่าการขออนุญาตใช้พื้นที่นั่นน่ะถูกต้องคือเป็นไปตามระเบียบขั้นตอนตามพรบเครื่องเล่นส่วนเครื่องเล่นปลาหมึกยักษ์ค่ะหลังจากนี้จะยุติการให้บริการแล้วนะคะแต่ว่าเครื่องเล่นอีกประเภทหนึ่งที่คุณต่วยเพิ่งอ่านไปก็คือผึ้งบิน
ครับ
ล่าสุดผู้ประกอบการมีเจตจำนงที่จะยุติให้บริการด้วยเช่นเดียวกันคือทั้งปลาหมึกยักษ์ทั้งผึ้งบินไม่มีให้บริการแล้วค่ะเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตรวจพบว่ามีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้น ส่วนเครื่องเล่นอื่นๆอีก 9 รายการ ยังคงเปิดให้บริการตามปกตินะคะ ยังไปเล่นได้ แต่ต้องมีการตรวจเช็ค แล้วก็รายงานมายังสำนักงานเขตบางพลัดจนกว่าจะสิ้นสุดการขอใช้พื้นที่จัดงานก็คือวันที่ 31 ตุลาคมนี้ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องของคดีครับพันตำรวจเอกจารุวัฒน์สิงหศรีชัยผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางยี่ขันนะครับบอกกับทีมข่าวMONONewsครับบอกว่ายืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับส่วนผู้บาดเจ็บทั้ง4รายหากติดใจเอาความก็จะมีการเรียกมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็เป็นอุบัติเหตุจริงอยู่มีผู้บาดเจ็บไม่ถึงขั้นเสียชีวิตแต่ว่าก็เป็นเหตุการณ์ที่ต้องระแวดระวังด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ